สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเปิดคลิปมาด้วยเจ้าเสือเออแอบน่ากลัวอยู่นิดนึงว่าจะกระโดดลงมาทางนี้หรือเปล่าแต่ฉันก็หวังว่าแกจะเดินไปทางนู้นหรือว่าแกจะไปทางไหนอ๋อโชคดีลงไปทางนั้นเป็นไงล่ะเช้าที่สดใสของฉันได้นกมาหนึ่งตัวสภาพก็คือให้ฉันเก็บเนาะใครเป็นคนทำขนนกก็กระจายเต็มบ้านหาผู้กระทำผิดไม่ได้ด้วยขยันหาคอนเทนต์ให้กันไปเรื่อยโชคดีที่แมวมีความกลัวงูอยู่บ้างไม่งั้นงูน่าจะเต็มบ้านเลยดูทรงนี่ถ้าขับขนาดนี้ผลงานชิ้นเอกโบแดงของวันนี้แม่ช่วงนี้ก็คือได้นกบ่อยมากเนาะแต่นกอันนี้ก็คือตัวใหญ่เบ้อเลยเชียวเขาไปเอามาได้ไง สู่ซะมันเก่งเกินบ้านเกินเมืองแท้ฝากชีวิตไว้กับแมวน่าจะได้เนาะถ้าวันไหนอดอยากให้แมวไปล่านกให้เพื่อเอามาปิ้งกินนี่ระหว่างหนูกับนกอ่ะแมวได้นกมากกว่าหนูอีกเอ้างงเฉยแทนที่จะได้นกมากกว่าหนูเฮ้ยหรือว่าแมวบ้านฉันแอบมีปีกเคลียร์ข้างบนบ้านเสร็จมานั่งเคลียร์กับแมวอยู่ข้างล่างบ้านต่ออากาศในช่วงนี้นะก็คือหนาวเย็นสบายดีก็คือโอ้โห เอานิดนึงก็เอาเออช่วงนี้ชีวิตค่อนข้างสู้นะไม่รู้ต้องเจอกับอะไรบ้างแต่ตอนนี้ก็คือต้องสู้เหมือนกันไม่งั้นก็คือเราจะเป็นผู้แพ้โอ้โหอายลุกขึ้นมาเมื่อกี้นี้เศษยองใหญ่เต็มไปหมดเลยอายเขาสะกดค่ะว่าเปื้อนเป็นปะเนี้ยเล่นกันเหมือนกดแขนแต่ที่จริงคือพี่น้องที่รักกันรักกันตอนใดรักกันตอนนอนกับตอนกินไงเมื่อเห็นแมวตัวนี้ฉี่คือดีใจมากเลยได้ส่องนิดนึงก็ยังดีชื่นใจเนาะฉี่ออกได้สบายปกติบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะแมวตัวนี้คือมีปัญหาการฉี่ไม่ออกหรือว่าเป็นนิ่วนั่นเองเขาก็อาจจะหายแต่ว่าเราต้องติดตามอาการเขาอยู่ตลอดและนี่คือต้องติดตามด้วยปะเนี่ยโอ้โห เออโอ้โห ปวดหัวเลยจันนี่ถ้าเออไปอยู่ลานวัดกิ้งให้หลวงตาดูน่าจะสนุกเนาะวันๆไม่เน้นสะอาดเน้นสกปรกเข้าไว้ก่อนแมวบ้านเราจะเหมือนแมวบ้านเขาไม่ได้คลิปล่าสุดตัดเล็บให้แมวเพราะว่าตั้งใจจะอาบน้ำให้แต่อากาศดันหนาวซะงั้นโอ้โหอากาศเป็นใจให้พวกแกเหลือเกินแต่มันก็ว่าไม่ได้นี่เป็นการเลี้ยงแมวแบบ open the door my home my cat แต่พอมันเป็นความสุขเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็มองข้ามแต่เหตุการณ์นี้คุณเจอแมวกี่ตัวไหนลองทายกันมาสิว่ามีใครเห็นแมวหรือเปล่าสายตาเรายังดีไหมเนี่ยเราเข้าไปลบไข่เลยตรงนั้นนะไอ้เน้นปลอดภัยจากเพื่อนแต่ไม่เน้นปลอดภัยจากงูและไอ้กบเขียวๆนี่จะใหญ่เท่าแมวอยู่แล้วขยันเกิดมาบ้านที่ไม่ได้กินก็คือไม่ได้กินบ้านที่คนกินก็ไม่ไปเกิดแมวนอนลีการกล้วยแห้งพอดูแบบนี้ก็ได้อยู่นะได้ที่แปลว่าแอบทำลายลูกหรือเปล่านี่นั่นไงไปเร็วไปพวกเขานั้นเป็นแม่ลูกที่สู้รบกันเหมือนศัตรูแต่ว่ารักกันนะไม่เชื่อตามมาดูอ้ายหยอกน้องสิอ้ายกำลังจอบไปอยู่แห่เป็นไงล่ะหยอกกันแบบกุ๊บกิ๊บอะไรพอหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงนู้นนู้นที่นั่งอยู่ตั้งนานแล้วเราไม่คิดจะลุกมาบ้างเลยหรือไงเราขี้เกียจเดินขนาดนั้นเลยเหรอแม่และสาวๆที่บ้านของเราเขาขยันหยอกกันมากเลยเออเขาฉลาดนะเขาตีหัวลูกไปหนึ่งทีแล้วเขาก็รีบมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวพอถึงกิจกรรมยามเย็นพวกเรานั้นไม่มีอะไรทำจริงๆเพราะว่ามีหมามาตรงนู้นก็เลยต้องมาอยู่กันตรงนี้มีขนมเลียแมวซองให้เลือกแต่ก็เลือกไว้ในใจแล้วว่าจะให้ตัวไหนแต่ก็หลอกไปอย่างนั้นแหละวันนี้ให้ไปซองสีฟ้าจากผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งมาให้ในตอนนู้นก็แกะไม่ยากเลยให้ดูหน้าเอากันละกันโอ้โหบิดแขนจนกล้ามจะขึ้นแล้วบางซองเปิดง่ายก็ง่ายเกินไปไหวกันถึงหัวแมวบางซองเปิดยากก็แทบเปิดไม่ได้เลยอร่อยทั้งบ้านอยู่ตัวเดียวแล้วมั้งเนี่ยมีสิบกินสิบมีร้อยกินร้อยกินแบบไม่เผื่อแผ่ด้วยเนาะแมวกินได้ดีกว่าแมวกินไม่ได้อย่าบ่นเยอะค่ะท่านลาไปกับข้าวกับความอร่อยที่หาไม่ได้ที่ไหนมีแต่ที่นี่ที่เดียวละมั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye รีบไปไหนเนาะ